แล้วก็วิธีเซต แจ้งเตือนไปทางแอปนะฮะ ให้ไปเข้าที่เครื่องมือนะครับ บอกก่อนครับอันนี้เป็น MT5 นะครับเวอร์ชัน MT5 ตัวเลือกนี้นะครับ แจ้งเตือน LINE นะครับ ให้ที่มาที่ Expert Advisor นะครับ แล้วก็อนุญาตเทรดต่างๆ ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ Web Request ก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ไปก๊อปจากที่ตั้งค่ามานะมาใส่เสร็จแล้ว Enter แล้วก็กดตกลงนะฮะ แล้วก็การแจ้งเตือนผ่านแอปมือถือนะครับ MT5 ในมือถือนะฮะ คลิกที่แถบการแจ้งเตือนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับไปก๊อป MetaCode ID นะครับ เขาจะบอกว่าอยู่ในนี้เลยนะครับ ที่อยู่การตั้งค่านะครับ ข้อความ เนี่ยไปเลือก ID กดมาเสร็จแล้วกดทดสอบนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเข้าไปในแอป เปิดใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ แจ้งเตือนจาก Terminal Server การเทรด อันนี้ถ้ามีการออกออเดอร์มันก็จะแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะ เผื่อเราไม่อยู่หน้าคอม ถ้าแจ้งเตือนผ่านแอปมันก็จะสบายดีนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้ครับ